เอาที่ข้ามแก้วเลยก่อนครับ
สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ช่องอึดเวียก Channel ครับผม วันนี้กสิมาเปิดราคาควายครับ ครับตอนนี้นะครับผมอยู่บ้านดงหวายนะครับตำบลกุดจับอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีครับผม ครับผม ครับอยู่คอกของเสียโต้งครับผมสวัสดีครับเสียโต้งครับสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับพี่ตุ๊กครับสวัสดีครับ สวัสดี
เสียโต้งบ้านดงหวายนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวมาเปิดราคาควายครับ
ครับผม
<laughs>
ขออนุญาตแป๊บนึงครับ
ครับ ครับผม
ครับผม
อยู่ต่อหน้าผมนี่แม่หยังครับมีซื้อ
ครับผมอันนี้เป็นแม่คำแก้วนะครับผม
แม่คำแก้วนะครับผมเป็นเสื้อสายแม่งไหนครับเสียครับ
ครับแม่คำแก้ว อันนี้เป็นแม่คำแก้วเป็นควายแม่บ้านๆนะครับ
เป็นควายแม่บ้านนะครับผม
ควายแม่ควายแม่บ้านๆนะครับ
ควายแม่บ้านควายโบราณบ้านเฮานี่เนาะครับ
ครับผมครับเป็นควายแม่บ้านๆนะครับ
อ่า ควายบ้านๆความสูงเท่าไหร่นี่ครับ
สูงร้อยสามสิบแปดครับผม
หนึ่งร้อยสามสิบแปด
ครับผม ยินดีๆลูกยินดี
เบื้องรอบๆตัวนะครับ
สูงหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับ
ครับผม
ยินดีๆลูก
ดูรอบๆครับ
ครับผม
ร้อยสามสิบแปด
ครับผม
อุดมทัศนีเป็นยังไงครับผม
ครับ นี่ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับตาแต้มแก้มจ้ำเห็น
อ่า มีนะครับผม ตาแต้มนะครับแก้มจ้ำมีอ่องข้อครับ
แข้งขาดีนะครับ
อ่ามีอ่องข้อแข้งขาดีครับผม
ยินดีลูกยินดีจะไปหาหมู
เดี๋ยวไปหามู
ครับยินดีลูก
สถานะท้องตอนนี้เป็นไงครับ
ครับบอกครับตอนนี้สถานะเป็นรอทับอยู่นะครับ
รอทับ
รอทับ
บ่ทันได้ท้องบ่ครับนี่
ยังบ่ทันได้ท้องนะครับ ตอนนี้
อ๋อ
รอทับอยู่นะครับ
ยังไม่ได้ท้องครับ มีลูกบ่ครับตอนนี้
ลูกตอนนี้บ่มีลูกนะครับเพิ่นบ่มีลูกนะครับ
เป็นแม่เดียวเดียวนะครับ
เป็นแม่เดียวๆนะครับ
อ๋อแม่เดียวครับผม
เดียว
แม่เดียว
นะครับแก้วนะครับหางของดีครับรอทับครับ
รอทับครับ ข้อดีหรือว่าจุดเด่นของแม่คำแก้วนี่ครับ
แม่คำแก้วเป็นควายที่เชื่องมากครับ
ไว้เชื่องครับ
บ่มีแมวกับบ่มีปฏิกิริยาบ่มีการว่าสิเฮ็ดกระหืดกระหาดใส่คนนะครับ
ครับ
แม่นี่แค่เลี้ยงง่าย ผู้มือใหม่ผู้หัดเลี้ยงหัดจับหัดใบกับใบง่ายเลี้ยงง่ายนะครับ
ครับ
เปลี่ยนเข้าเนี่ยบ่ได้มัดยั้งยากพายยืนให้เปลี่ยนเข้าเลยนะครับ
ครับ
นะครับเดี๋ยวเป็นควายที่เชื่องกินดีกินง่ายครับอยู่ง่ายกินง่ายครับ
ดูง่ายกินง่ายนะครับ เปิดว่าราคาเวลาเป็นไหนครับผม
ตัวนี้ผมเปิดไว้ที่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ
แสนเอ็ดนะครับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับผม
ครับผม ราคาต่อรองกันได้อยู่
ครับราคาต่อรองใดนะครับ
ครับผม
ควายเสียอายุประมาณเท่าไหร่ครับนี่
ไว้ตัวนี้น่าจะท้องตัวหนานี่จะจะเป็นไอ้ท้องตัวที่สี่ครับผม
ท้องตัวอีซีนะครับถ้าถ้าเกิดว่าท้องเนาะ
ครับผมถ้าท้องก็คือท้องตัวที่สี่
ครับผม ถ้าท้องท้องตัวอีซีนะครับ กินยาดีนะครับ เบื้องด้านหลัง
ครับเป็นควายตะแคร่หลังไงพร้อม
ครับ
อ่านหลังคนไง อ่านหลังคนไงหางหึง จิ้มมืออย่างใดนะครับ
ครับ
หางดีนะครับ เป็นควายเชื่องนะครับบายง่ายจับง่ายบายง่ายผู้ใดจับบายก็ได้
ครับ
ต่างกินก็จับง่ายบายง่าย
เปิดจังแม่ครับมื้อนี้
เปิดสองแม่ครับผม
เปิดสองแม่อีกแม่หนึ่งครับ
ครับแม่ต่อไปนะครับเช็คให้เห็นเลยนะครับ
พ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ทักทายกล้องครับ โอ้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มากครับ แม่ยังครับนี่
อันนี้ตัวนี้แม่ตองนะครับ
แม่ตองนะครับ
ครับผมแม่ตองนะครับ
แม่ตองเป็นเสื้อสายจังไดครับ
แม่ตองเป็นควายแม่บ้านๆนะครับ
ควายแม่บ้านๆคือกันนะครับ
ควายแม่บ้านครับ แต่ว่าเป็นควายที่มีอัตลักษณ์อัตลักษณ์ชัดเจนนะครับ
ควายแม่บ้านๆครับผม ครับอุดมทัศนีชัดเจนนะครับ
ตาแต้มนะครับแต้มจับนะครับ
ผมตาแต้มนะครับแก้มจ้ำนะครับมีสองจุด
มีอ่องข้อนะครับ
ครับ ของข้อนะครับ
ครับถุงเท้าขาวเรียบเรียบดีนะครับแข้งขาดี
ครับ สวมถุงเท้าขาวนะครับกำไลขาดำ
เป็นควายที่มีความอ่างความหนาแห้งครับความ หนาลึก ลึกนะครับ
อ่างใหญ่นะครับ
ครับอ่างไง
โอ้ อ่างดีครับผม
ครับ
อ่างดี ความสูงเท่าไหร่นี่ครับ
ความสูงร้อยสี่สิบห้าเซนครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบห้า
ครับ
ครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเซนครับ
หนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ
ครับผม
เพิ่น มีลูกป่ะครับตอนนี้
ครับผมลูกชายเพิ่นครับลูกชายเพิ่นนะครับ
เป็นลูกผู้นะครับ
ครับเป็นลูกตัวผู้นะครับ
เป็นลูกตัวผู้ครับผม ลูกจักเดือนแล้วครับ
อ่าลูกได้สี่เดือนจะหาเดือนแล้วครับ
สี่เดือนจะห้าเดือนนะครับ ลูกเป็นเสื้อสายมากเลยครับ
เป็นลูกพ่อบ้านๆนะครับ
พ่อบ้านๆนะครับ
ครับผม
เป็นลูกพ่อบ้านๆนะครับ สี่ถึงห้าเดือน <coughs> เดี๋ยวชมแม่กันนะครับ
ครับ
อ่า เดี๋ยวชมรอบๆตัวแม่เพิ่นเดี๋ยวไปเบิ้งลูก
รอบๆตัวแม่ได้ครับ
อ่า รอบๆตัวนะครับ
รอบๆตัวนะครับ
จุดเด่นจุดดีของเพิ่นนอกจากอ้างดีเรามีอย่างอีกนะครับนี่
อ่าตัวนี้ก็เป็นควายที่เชื่องกินหลายครับ
เชื่องขึ้นกันนะครับ
เป็นทั้งขอดีทั้งขอเสียครับเพราะว่ากินหลายไปเลย เกี่ยวหญ้าน้ำรถมือละรถครับกินหลายแห้ง เพราะว่ากินหลายกินครับ
กินยา ครับผม
ควายตัวนี้กินอาหารคนบ่เป็นนะครับกินเป็นแต่หญ้ากับฟางอย่างเดียว
กินแต่หญ้าครับผม
อาหารคนกินบ่เป็นนะครับ
หญ้ากับมาม่าว่าซั่น
ครับแมนครับหญ้ากับฟางอย่างเดียว
<laughs> ครับผม หญ้ากับฟางนะครับ เบื้องท้ายครับผม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ดีลูก
สถานะท้องนะครับตอนนี้
สถานะตอนนี้ผมทับเบิ่มพันล้านไว้เมื่อวันที่สิบสี่ที่ผ่านมานะครับยังบ่ผ่านรอบนะครับ
ทับพอเบิ่มไว้นะครับ ผมท่านได้ผ่านรอบนะครับ
ครับผม ครับผม
ลูกมันเศร้านมไปครับนี่
ลูกยังครับลูกยังกินนมอยู่ครับผมแม่นลูกยังกินนมอยู่นะ
ยังกินอยู่อ๋อยังกินนมอยู่ ครับผม โอ้ขนาดลูกกินนมยังตัวใหญ่อ้วนอยู่
ครับ
ครับ
หางเหิงจะดีแข้งขาดีนะครับ
ครับ ว่าราคาเป็นไรบันไดครับ
ตัวนี้ผมเปิดไว้อยู่ที่สองแสนหานะครับ
สองแสนห้า
แม่ลูกนะครับพร้อมกับลูกตัวผู้นะครับ
พร้อมกับลูกนะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวไปเบิ่งลูกเพิ่นนะครับ
คุณ
หามาพอดีนะครับ ตั้งซื้อไปครับนี่
บ่ทันได้มีซื้อครับ
ท่านเดี๋ยวมีซื้อนะครับ <laughs> ลูกพ่อบ้านๆนะครับผมประมาณสี่เดือนครับ
ครับ ได้มีซื้อ ครับ ครับสี่เดือนจะห้าเดือนแล้วครับลูกพ่อบนบ้าน หูครับลูกก็ขี่เรียนครับเขาไปไกลได้ด้วยครับ
ครับ โครงหางก็ง่ายดีนะครับผม หางง่ายดี
เป็นบิดจังหน่อย
อืม ครับ
ไปหามบิด
ไข่หามบิดนะครับ
เออค่อยทายถอดพันธุกรรม ให้ให้ลูกดีนะครับเบิ่งสังเกตที่ลูกเพิ่นที่ตาแต้ม
ครับ สังเกตลูกครับ
ครับตาแต้มที่ลูกเพิ่นนี่ครับ
ละท้ายรูป
ใน ให้ลูกลูกหล่ะนี่ครับเพิ่นที่มีตาแต้มนะครับ
ครับผมตาแต้ม
ครับตาแต้ม
ครับ
แม่นี่เพิ่นที่ทายถอดพันธุกรรมให้ลูก ตาแต้มดีชัดเจนนะครับ เชื่อง
หูนะครับ
ครับผม
ขวน
มีขวัญครับขวัญกับเกือบลงสวงของบ่ลงบันได
ครับ
ครับ
มีสองแม่เขานี่นะครับ
ครับผม
แม่ลูกคู่นี้สองแสนห้า
เหลือก็เป็น ครับผมครับ
สองแสนห้านะครับ
ราคากับซอร่องได้อยู่นะครับ ครับต่อรองได้
ง่ายดีนะครับแม่น อ้างง่ายดีครับ
ครับ
อ้างดีอ้างลึกครับ เบอร์โทรเสียครับผม
ศูนย์เก้าแปดครับ
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่
หกหนึ่งสี่หนึ่ง
หกหนึ่งสี่หนึ่งนะครับผมอ่าเบอร์เสียโต้งนะครับบ้านดงหวายครับผม
เดี๋ยวครับชมทางนี้ได้ครับ
ครับ ที่เหลือก็จะเป็น
เจ้าทองคำนะครับ
เจ้าทองคำนะครับ
ครับผม
อ่าทองคำ
กับแม่พูนทรัพย์นะครับที่บริเปิดราคาไว้นะครับชมได้นะครับ
ครับ ชมเจ้าทองคำกับแม่พูนทรัพย์แม่พูนทรัพย์พ่อพ่อขี้อยู่นี่ครับ
ครับ
อ่าท้องท้องจักเดือนแล้วครับนี่
ตอนนี้ทองกับกระทิงผูเขาเดือนที่ห้าแล้วครับ
กระทิงผู้เขาเดือนที่ห้า
ครับ
ครับ
ทองกับกระทิงผู
เพิ่นสูงเท่าใดนะครับตอนนี้
แม่พูนทรัพย์นี่สูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบเก้านี่แหละครับร้อยห้าสิบนี่ครับประมาณเบียดๆนี่แหละครับ
ร้อยสี่สิบเก้าครับ ครับ
สี่สิบเก้าห้าสิบนี่ครับ
ครับ ชมนะครับ เจ้าทองคำ
วันนี้ผมบอก สร้างตาบ่ครับคุณครู
<laughs> เพิ่นคือกวนกว่าเก่านี่
ไม่เห็นนะครับ
<laughs> บ่เห็นโดนกวนกว่าเก่านะครับ
เอาทำกันยังคือเก่า
ครับ
เคยมีคนว่าสิมาซื้อไปแล้วผมก็เลยโอ้ยเสียดายมัน
เสียดาย
แมนครับมันหูก็เอาไว้ถ้าให้
เลยเอาไว้เห็นบ่ครับเอาเอาไว้เป็นอืม
แมนครับถ้าให้พี่น้อง พี่น้องน้ำบานเฮาพ่อได้พัฒนา
ครับ
พ่อได้ทับผู้ว่ามักผสมเทียมก็อยากผสมโตก็สามารถ
ครับอยากผสมโตครับ
ติดต่อได้
ครับ
บริการไปเอาไปผสมให้นะครับ
ครับเพราะ
เทื่อ เทื่อละหนึ่งพันบาทแต่ว่าจ่ายค่ารถเอง
อืม ครับคันคันอยู่ไกลๆนะครับ
การอยู่ไกลๆนะครับครับ
ครับผม
ต้องทำครับคือเป็นกับเป็นควายที่มีสายเลือดดีแน่นะเป็นหลานของเหรียญของทองสุกนะครับ
ครับ เหรียญทองสุกนะครับ
ครับผม พอเพิ่นเป็น เป็นหมู่กันกับป๋าปังแหละครับถ้าถ้าถ้าจะเปรียบไปแล้วนะครับพอเพิ่นนะครับปังแปดริ้วนะครับ
ครับ กับป้าปัง ครับ
พอเพิ่นนะครับตัวพอเพิ่น ยินดีลูกตอนนี้จะเขาเบียดร้อยห้าสิบแล้วฟันยังบ่หลุดเลยครับ
ครับ จะร้อยห้าสิบนะครับ
ครับยังฟันน้ำนมอยู่เลยนะครับ
ครับ
ยังฟันน้ำนมเหมือนเดิม
เกษตรกรผู้ใดที่อยู่ใกล้ๆนะครับละแวกแถวอำเภอกุดจับนี่ก็
ครับ
ถ้าอยากทับนะครับพอพันธุ์ที่มี เลือดก็ถือว่าดีเติบนะครับ
ดี ครับผม
ถือว่าดีนะครับผม
ควายสายสายเลือดอุทัยนะครับ
ครับสายเลือดไทยนะครับ
เพื่อว่าสิเอามาควายพัฒนากับสายอีสานของเฮาได้นะครับ
ครับ ครับ ครับผม
เป็นควายสายอุทัยอาจจะบ่ค่อยเนื้อหนังบ่ค่อยดีแต่ว่าเป็นควายที่มีกระดูกและก็โครงสร้างที่เหมาะกับพี่น้องที่เฮาสิเอาไปพัฒนา
ครับ ครับ ครับ
ได้นะครับ
สนใจก็ทับเทือละพันนะครับ
ครับผมเทื่อละพันแต่ว่าขันสมมติว่ามีค่ารถจังซี่ก็คุยค่ารถกับเพิ่นเองได้รถก็มีไว้ให้แต่ว่าขันจ่ายเองจังซี่นะครับผม
เทือละพัน อ่า ครับผม ครับผม
ค่ารถนะครับ
เทือละพันถ้าบ่ติด
กะครับพี่จนติดครับ
อ่า
จนติดแหละครับ
ครับครับซ้ำจนติดนะครับ
ค่ารถกระจายเองคือเก่าแหละครับค่าพันหนึ่งครับจนติดแหละครับ
<laughs> ครับผมครับ
เอาไว้ให้พี่น้องเจ้าอำเภอกุดจับผู้อยู่ใกล้เคียงหรือว่าท่านอยากอยากทับอยากได้นอได้แนวไว้
ครับผม ครับ
เพราะว่าอนาคตคนก็คิดว่าน่าจะตัวใหญ่อยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่
ครับ
ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ ยังขี่เรียนอยู่นะครับ
ครับ อ่าสุดท้ายครับผมสุดท้ายสุดท้ายท้ายคลิปนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับกำลังแรงใจนะครับทุกการติดตามที่ติดตามช่องของผมนะครับผม ที่กดแชร์กดไลค์นะครับผม
เบิ่งกันลูกไม่หยอกเบิ่ง
ขอบคุณ เอฟ ซี ที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนะครับแต่ว่าผม เห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับว่า แต่ก่อนกับเบิ้งดีอยู่ว่าสั่นครับผม แต่ว่าเดี๋ยวนี้เลิกติดตามเพราะว่า เบิ้งมันเป็นธุรกิจโพดว่าสั่นครับผมผมก็ เห็นแบบนั้นผมก็ รู้สึก ใจบ่ดีขึ้นกันครับผม <laughs> ครับผมก็เฮ็ดด้วยใจรักเนาะเห็น
พยายามให้ความ
ครับผม
ให้กำลังใจเพิ่นแหน่แต่ครั้งเทียก็เสียสละเวลามาเนาะครับเนาะ
อ่า ครับผม ครับผมผมก็เสียสละเวลามากนะครับยามมื้อแลงนะครับเลิกงานผม
สละเวลามา
อ่ามาถ่ายควายให้นะครับให้ เช่าพี่น้องเกษตรนะครับให้เพิ่นได้รับได้ชมนะครับ
ครับ ครับ
สิว่าเป็นธุรกิจมันก็เป็นธุรกิจได้ครับผมเพราะว่ามันก็เป็นอาชีพหนึ่งนะครับผมที่อยู่คู่
แม่นครับ ก็ขอขอชื่นขอชื่นชมคุณครูคือกันครับเพราะว่า
กับ ครับผม <laughs> คนไทยมาสานานนะครับ
อ่า แม่บ้าเอ่อไทบ้านบางคนก็บ่รู้ว่าจะได้เลี้ยงควายแล้วก็บ่รู้จะไปขายตรงใด
ครับผม
ก็คุณครูก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ซอยให้
ครับ
ไทบ้านเขาเจ้าได้จำหน่ายก็ขอขอบคุณคุณครูนำคือกันครับ
ครับผม
อันนี้นะครับ
ครับ
ลูกยัด
กเกษตรกรทุกคนนะครับเลี้ยงควายก็
บางบางคนก็จะขายได้ขายแหละครับเพื่อเพื่อสร้างรายได้นะครับ
อ่า อยากขายนะครับผมก็ก็เพื่อเพื่อที่จะขายเพื่อที่
สร้างรายได้ครับ
อ่าสร้างรายได้จุนเจือครอบครัวของ
แมนครับบางเทื่อเดือดร้อนเฮาก็เห็นแต่ควายนี่แหละครับที่เป็นสมบัติบางเทื่อเฮาก็ขายได้ขายได้จริงๆ
ของเจ้าของนะครับผมครับผม ครับผม ก็สำหรับสุดท้ายนี้นะครับผม บ่มีหยังเว้าหลายแล้วครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ